อายุยืนร้อยปีด้วยผักกูด อยากอายุยืนร้อยปีกดติดตามช่องนี้ไว้ให้ดีนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ คนโบราณเขามีความสามารถมากนะครับ รู้ว่าผักไหนกินได้ ผักไหนที่สามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้ ปัจจุบันก็มีการยอมรับนะครับ ว่าผักกูดเนี่ยสามารถนำมาประกอบอาหารหรือว่าเป็นสมุนไพรรักษาโรคได้ มันเป็นผักที่อยู่ในตระกูลเฟิร์นครับ มนุษย์ชอบนำมาประกอบอาหาร ราคาในตลาดซื้อขายนะครับ ก็อยู่ที่โลละ ห้าสิบถึงหกสิบห้า บาท ใบของมันนำมาต้มกินหรือว่ากินสดครับ แก้ไข้ตัวร้อน แก้อักเสบ บำรุงสายตา บำรุงโลหิต แก้โลหิตจาง ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ลดความดันโลหิตสูง ลดคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือดครับ มีธาตุเหล็กและเบต้าแคโรทีน เมนูอาหารก็ยำผักกูด ผักกูดผัดน้ำมันหอย แกงกะทิกับปลาย่าง